ฟัง
อีสานจงเจริญ
มาลูกมา
ฝันให้ไกลใจเกินร้อยคอยวันที่
ฟักข้าวจาก บ้านโคกนาคำตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้กลับบ้านมา อยู่บนต้นนะฮะ อันนี้ก็มี ช่วงนี้กำลังไม่ดกเท่าไหร่นะครับผมว่า เก็บไปเยอะแล้วครับ
หวนไปถึงการไกล
โอ้โหมา มาลูกมา
สิมา ช่วย บัดหา
ถ้าเราไม่แต่งนะครับต้นนี้จะเป็นต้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 นพันธุ์ที่ ต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์นะครับ เราเก็บไว้เอาลูก แล้วก็เป็นแหล่งเพาะเมล็ด พูดง่ายๆก็ต้นแม่นะครับอันนี้ประมาณหกปี
อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ
ตอนนี้ผมถ่ายย้อนแสงอยู่ช่วงประมาณสองโมงเช้านะครับมัน มองไม่ชัดเท่าไหร่แต่ ให้ท่านผู้ชมดูที่สีนะครับ สีแดงๆเราจะเก็บลงมาตอนนี้ นะฮะเพื่อที่จะมาทำน้ำฟักข้าวแล้วก็ไปหุงใส่ข้าวนะครับเสร็จแล้วเราก็ เลือกเอาเมล็ดเฉพาะเป็นเมล็ดตัวเมีย ไว้เพาะอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ปะ
โอ้เกยพี่ซ้ำน้ำลอยโอ้เกยพี่ซ้ำน้ำลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแดงเอาแรงใจให้อยู่ขอพี่ได้รับรู้ว่ายิ่งมีบ่นี้จนความพี่เคียงไหลกองหนุนย้ำใจหมุนส้นเสสิเดมือดึงอา ปัญหามากมายจนร้ายฉั กันช่างมันเราสู้ ใครใครลบหลู่เราทนเขาบนช่างเขา ไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยทำรังพอ
นี่เราอยู่บนต้นแล้วครับ โอ้ย ของแท้ อันนี้ลูก น่าจะอยู่ประมาณสักยี่สิบลูกนะครับ เก็บได้อยู่อะ แดงนี่มาฝั่งนี้บ้าง ลูกอ่อนๆเขียวๆมีเหลืองเหลือง เหลืองเหลืองก็เยอะนะครับแล้วก็ มุมนั้นด้วย มันออกมามุมนี้แหละ ไปมุมนั้น โอ้ปวดหัวไหมครับท่านผู้ชม ผมคนถ่ายผมยังเวียนหัวเลย สูงมาก เออออกมาทางอีกนะ ตอนนี้อยู่ที่ต้นตีนเป็ด พ่อ ต้นตีนเป็ดภาษาไทยเขาเอ่นยัง
เขาก็ต้นตีนเป็ด
วะ เราต้อง ทำค้างให้ดีๆนะครับถ้าไม่งั้นเราปลูกตามโคลนต้น ต้นไม้เนี่ยเขาก็จะเลื้อยขึ้นไป สูง จนสุดนะครับ แต่ปกติแล้ว เวลาเราปลูกเนี่ย เราทำค้างให้เสร็จ พอเขาหมดหมดลูกฤดูให้ลูกนะครับเราก็จะ แต่งกิ่ง เพราะไอ้ต้นฟักข้าวเนี่ย เขาก็จะออกลูกตามที่ยอดเขาแตกออกไป นะครับที่ที่ ที่เคยที่เคยดูนะครับ สูงไม่สูงดูเอา นู่นปูโสมอยู่ข้างล่าง มาแล้ว พ่อเกาะยังครับเนี่ย อุ้ย ขวดหลุด พ่อ ไปเด้อ หนึ่งสองสามครับ แต่ว่าครับพ่อ พ่อ มุมไหนบ้าเนี่ย โอ้ กำลังสวยเลย ตอนนี้เดี๋ยว เราจะ stop record ไปก่อนนะครับเดี๋ยวกล่องพี่เนกพัง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเก็บก่อนแล้วค่อยดูนะครับ หัวนานสุกหลายเลยนะพ่อ
เมื่อนาหลายอยู่นี่ล่ะ พูนนาช่วง หมดฝนมันยังสุกหลาย
เมื่อฝนเอ้าเมื่อฝนมันมีหมากอยู่ครับ
เป็นคุยาม
ตลอดปีวันเหรอครับ
อืม มันบ่หน่วยใหญ่มันหน่วยใหญ่
ตอนนี้อยู่บ้านพ่อสมดีช่อจันทร์ครับ มีฟักข้าวที่เป็นต้นพ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็จะกระจายไปเรื่อยๆวางแผนว่าจะทำให้ได้สักสิบไร่นะครับ นี่ลูกฟักข้าวครับ จาก ทุ่งนา อยู่ที่บ้านโคกนาคำนะครับตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้เป็น เป็นต้นพันธุ์ ที่ พ่อสมดีช่อจันทร์นะครับ ปลูกไว้ตั้งประมาณสัก ห้าปีนะครับแล้วก็เราจะได้ลูกแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปทำน้ำฟักข้าวต่อไปครับ
อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้แต่เธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาริน รินล้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลืออดพร้อมก็ยอมพลี ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นอีพ่อกินเหล้านางเงาหน้าเศร้าๆคือรังสับสนอย่าแค่สายตาคนที่เพิ่นมองหวังเย้ยโอ้โอเกยพี่ซ้ำน้ำลอยโอ้โอเกยพี่ซ้ำน้ำลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแม่งเอาแรงใจให้อยู่ขอพี่ได้รับรู้ว่ายินดีบ่นี้จนความพี่เคียงไหลกองหนุนย้ำใจหมุนส้นเสสิเดมือดึงอาย ปัญหามากมายจนร้ายชะกันช่างมันเราสู้